ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนด้วยจ้า มื้อนี้ยายดวงสิมาเสนอเมนูแกงเผ็ดจ้า มื้อนี้ก็มีเนื้อหมู เครื่องวัตถุดิบ นี่คือบักเขือเปราะที่หั่นแล้วจ้ะ แล้วก็ใบโหระพา ใบโหระพา แล้วก็มีน้ำปลา เกลือ ผงชูรส น้ำตาลจ้า เฮาก็ค้างกะทินี่จ้า ค้างให้มันเดือด ค้างกะทิก่อนให้มันเดือด เฮาก็ใส่พริกแกง ใส่พริกแกงเผ็ดจ้ะ พริกแกงเผ็ด กะทิเดือดแล้วเฮาก็เอาพริกแกงเผ็ดลง มาเด้อพี่น้อง มาเฮ็ดแกงเผ็ดนำสูตรยายดวงอีกแล้ว แกงเผ็ดสูตรยายดวง มื้อนี้เฮ็ด ระยะนี้ยายดวงเฮ็ดแต่แนวอยู่แนวกินเด้อจ้า <laughs> เฮ็ดหยังสรรหาแต่แนวกิน แกงเผ็ด ใส่พริกแกงลงไป เมนูแกงเผ็ด ลืมกระชายจ้ะ เฮาบ่เอากระชายมาใส่ มีบ่ หั่นกระชายมาใส่นะ กระชายใบมะกรูดซ้ำ ใบมะกรูด เอ้ย ใส่กระชาย ใส่ใบมะกรูดนำ แล้วก็เอาเนื้อหมูลง พี่น้องมากินข้าวแลงนำข่อยมื้อนี้ ข่อยเฮ็ดแกงเผ็ด มากินข้าวแลงนำข่อยเด้อ ใส่บักเขือลงไป พี่น้องได้หยังกินแลงน้อมื้อนี้ กินข้าวกับหยังน้อพี่น้องเอ้ย มากินกับยายดวง ยายดวง Channel อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมยายดวงเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุก ท่านทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายดวงเด้อ เราสิได้พ้อกันเวลายายดวง เสนออัน คลิปใหม่ๆลงมาสิได้รู้ทันสิได้เบิ่งติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ใบบักกูดฉีกซะก่อนจ้ะ ฉีกซะก่อน ใบมะกรูด ใส่เกลือจ้ะ
ลูกหมา
ใส่เกลือ
ก็มาหมา
ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือ ก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป ชิมรส
เป็นยังไข่เขาข้างไหน
ชิมรสตามใจชอบเด้อจ้ะเด้อ
ว่าเตีย
สูตรใครสูตรมันจ้ะก็เฮ็ดประมาณนี้แหละ สูตรใครสูตรมันรสชาติแล้วแต่ไผสิมักจ้ะ เอาตามเจ้าของกินนั่นแหละจ้ะว่าชอบแบบไหน ใส่ชูรสนิดหน่อย
เนี่ยเรา
ใส่ชูรสนิดหน่อย
คือเรื่องมาถูกเนี่ย
ใส่น้ำตาล ยายดวงนี่สิมักหวาน
แต่เสียก็เสียพ่อน้ำตาลแล้วเจ้า
ยายดวงมักหวานเฮ็ดอีหยังก็ใส่หวานหวานพี่น้องเอ้ยคนอื่นนี่กินก็สิว่าบ่แซ่บ รสชาติยายดวงเฮ็ดแนวกินนี่มีแต่ออกหวาน รอให้บักเขือสุกเราค่อยสิใส่โหระพา ใส่โหระพาแล้วก็คือปรุงเลย ชิมรสตามชอบใจ
นะ นะ
พี่น้องอยากให้ยายดวงเฮ็ดหยังโชว์ให้เบิ่ง คอมเมนต์มาได้จ้ะ ยายดวงสิเฮ็ดตามใจพี่น้อง FC บอกมาเลยคอมเมนต์มาเลยว่าต้องการอยากให้ยายดวงเฮ็ดอิหยังให้เบิ่ง ในคลิปต่อๆไป ยายดวงก็สิเฮ็ดให้เบิ่งจ้า พี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ ชิมรสเบิ่งก่อน ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด
ถ้าไม่มีที่จะสิ เฮ้เฮ้เฮ้ ลืมโอนของเงินสิลงสิกัน
จ้ารอให้บักเขือสุกซะก่อนพี่น้อง
ไปไปชิม
รอให้มะเขือสุกก่อนเราค่อยสิใส่โหระพาแล้วก็สิเป็นอันเสร็จเรียบร้อยในมื้อนี้
ไปชิม มักอยู่เพราะว่า มันอยู่ใกล้วันพระ
มาเด้อมากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ
เพราะว่า มันพระบ่ไป้ว่า
ย
บ่เชื่อได้
ผู้ใดน้อติดตามยายดวงแน่นี่
โอ้ยโยมก็บ่ได้
กดไลค์กดแชร์ได้เด้อจ้าเด้อถ้าถูกใจ กดติดตามนำเด้อจ้า ขอบคุณเบิดทุกท่านทุกคนที่กดติดตามให้ยายดวงที่ กดไลค์กดแชร์
ไปชิมนี่สุดไหม
ยายดวงรอให้มันเดือดสักให้มันบักเขือสุกซะก่อนเราค่อยสิใส่โหระพาขั้นสุดท้าย
เจ้ากินแน่ๆก็ตักมาให้ข่อยนึง
ขั้นสุดท้ายคือ ใส่โหระพาแล้วก็จบ เป็นอันเรียบร้อยสำหรับอาหารมื้อนี้
ไปชิม มัน
แกงเผ็ดหมู
ฟอง ฟอง
ใส่มะเขือ
ที่ไงไปชิม ชิมเนี่ย ชิมเนี่ย แกงเนี่ยแกงอัน
มานั่งที่ยายแอดมาสวัสดี FC <laughs> มาสวัสดีพี่น้อง FC ด้วยผู้ซอย
แย่ห่อน
ยายแอดไปใส่มาผู้ซอยยายดวง Channel เนี่ยอ๋อ สวัสดี FC
สวัสดี FC ทุกคนจ้า
จ้าเว้าแห้งๆมื้อเราผู้ซอยยายดวง <laughs> เตรียมของเตรียมอิหยังผู้ซอยให้เฮ็ดซอยกันเอิ้นเลามา
ผู้ซอยกุก เนาะ
เวลานั่น
ซิมเกียงกะทิ
เวลายายดวงสิอัน รีวิวอิหยังยายดวงก็เอิ้นเลามาเตรียมซอย เป็นหลานแต่ว่าเกิดไล่เลี่ยกันจ้าพี่น้อง เป็นลูกพี่สาวคนใหญ่
กดไลค์กดแชร์ได้จ้ากดติดตามให้ได้จ้า
อย่าลืม <laughs> สิได้เห็นหน้ากันในจอเรื่อยๆนี่ล่ะ 3-4 คนนี่ล่ะพี่น้อง 3 สี 4 สีพี่น้อง <laughs> อย่าฟ้าวเบื่อหน้ากันเด้อจ้า เบิ่งไปเรื่อยๆอย่าฟ้าวเปิดเว้าฟ้าวเบื่อกัน
สิมีเมนูใหม่มาเรื่อยๆจ้า
จ้าพี่น้องอยากให้ยายดวงเฮ็ดอิหยังก็ คอมเมนต์มาเลยจ้า โอ้โหเดือดแล้ว เดือดแล้ว มะเขือสุกก็ใส่ โหระพา ใส่โหระพาลงไป
นะ
ก็
โอ้ยปวดแค่นี้
ขอตังค์หน่อย
สำหรับเมนูนี้ก็นี่ล่ะค่ะ เมนูนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนี่ ชิมดูยายแอด ช้อนชิมดู รสชาติพอดีบ่ พอดีบ่ แซ่บบ่ เดือดปุ๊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 ดเลยล่ะ
แซ่บจะแซ่บรสชาติกลมกล่อมจ้ะ
แซ่บว่าซั่น <laughs> ฝีมือยายดวง ฝีมือยายดวงแซ่บว่าซั่นยายแอดว่า กินกับข้าวเจ้าเนาะ กินกับข้าวสวย
หุงข้าวสวยงามๆมากิน
แซ่บบ่ยายแอด
อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ
แซ่บ
คลิปรุ่นเจอกันใหม่จ้า อันนี้เมนูแกงเผ็ดจ้า เสร็จสิ้นแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า
จ้า สวัสดีค่ะ